มรสุมแรง อากาศเปลี่ยน พร้อมรับฝนตกหนัก ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามตรวจสอบลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทย ตลอดทั้ง สิบ วันข้างหน้า ที่มีแนวโน้มว่าปริมาณฝนจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่ เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวเข้ามาพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับอิทธิพลของลมมรสุมที่จะทวีกำลังแรงขึ้น โดยลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณพื้นที่ใด และในช่วงวันไหนกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในวันนี้ร่องมรสุมหรือร่องฝนยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกียใกล้กับประเทศเวียดนาม ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้วันนี้ยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง หอบนำความชื้นพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนบริเวณภาคใต้ลมมรสุมที่พัดปกคลุมยังคงมีลักษณะเป็นเส้นขนาน ประกอบกับยังได้รับอิทธิพลจากลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้ที่แผ่เข้าปกคลุม ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศแห้งและจมตัว ไม่เอื้ออำนวยต่อการยกตัวของกลุ่มเมฆฝน ทำให้มีฝนน้อย เรียกได้ว่าแทบไม่มีฝนโดยเมื่อดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในช่วงเย็นถึงช่วงค่ำ โดยกลุ่มฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมไปถึงภาคกลางและภาคตะวันออก คาดว่าพื้นที่ได้รับผลกระทบจะกระจายตัวอยู่ประมาณร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ฝนยังไม่สามารถครอบคลุมทุกพื้นที่นะคะ แล้วก็ตกไม่สม่ำเสมอ มีฝนตกหนักบางแห่ง พื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงเป็นลักษณะของฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สา สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อันเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ยังคงต้องติดตามสถานการณ์มวลน้ำสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ชุมชนเมือง รวมถึงพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนอกจากนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ แปด มิถุนายน ร่องมรสุมจะขยับเลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคกลางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย รวมไปถึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงหอบนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในทุกภาคยกเว้นบริเวณภาคใต้ซึ่งลมมรสุมยังคงพัดเป็นลมตะวันตกและบางช่วงเวลาจะพัดกดหัวจมลงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนลดลงอาจมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณตอนบนและบริเวณตอนล่างของภาคจากนั้นในวันที่ เก้า มิถุนายนตามโมเดลจะเห็นได้ว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับร่องมรสุมหรือร่องฝนยังคงเคลื่อนตัวพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งตั้งแต่ช่วงเช้าส่วนมากฝั่งรับลมมรสุมทั้งในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก หลังจากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำกลุ่มฝนจึงจะแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมในทุกภาคยกเว้นบริเวณภาคใต้ที่ยังคงมีฝนน้อยจากนั้นในช่วงดึกของวันที่ เก้า มิถุนายนยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกโดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นในวันที่ สิบ มิถุนายนตามโมเดลจะเห็นได้ว่าลมมรสุมจะมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงหอบนำความชื้นพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนรวมไปถึงบริเวณภาคใต้ส่วนร่องมรสุมยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนส่งผลทำให้ทุกภาคยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าภาพรวมในวันที่ สิบ มิถุนายนหลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ช่วงเช้าส่วนมากในบริเวณฝั่งรับลมมรสุม หลังจากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำปริมาณฝนจะขยับเพิ่มสูงขึ้นกระจายตัวเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และอาจมีฝนตกหนักบางแห่งหลังจากนั้นในช่วงดึกบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกบางพื้นที่มีฝนตกต่อเนื่องโดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมหลังจากนั้นเมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มิถุนายนตามโมเดลชี้ให้เห็นว่าในช่วงดังกล่าวบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาคเนื่องจากลมมรสุมยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องส่งผลทำให้ในช่วงดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ในทุกภาคซึ่งจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคใต้จะกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงดังกล่าว ซึ่งคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และอาจมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากฝั่งรับลมมรสุม จากที่เราได้ร่วมติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง สิบ วันข้างหน้าจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่ แต่อย่างไรก็ดี ภาพรวมฝนยังคงไม่สม่ำเสมอ ตกกระจายตัวเพียงบางแห่ง และยังตกไม่ต่อเนื่อง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศ ซึ่งแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะคะ แอดมินและทีมงานหวังว่าแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง สิบ วันข้างหน้านี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นแนวทางให้ทุกท่านเตรียมตัวรับมือ กับลักษณะอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลง และแปรปรวน พร้อมทั้งขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ